สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป๊อบปี้แฟมิลี่เข้าบ้านบ่ได้เด้อบ้านน้ำท่วมทางเข้าบ้านน้ำท่วมหลายเลย รถเกือบออกมาบ่ทัน กลับมาจากข้างนอกเขามาน้ำท่วม จะเบิ่งน้ำท่วมถนนระยะทาง800 เมตรเข้าบ้านนี่เบิดซิดเลย
ไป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 
ไปที่นี่ประเทศก่อน
ไปกล้วยไปไป บอกก็คือถ้าเต็มใจไปกับไป ไม่ว่ากัน
ถอดเกือบก่อน
ผมก็พอไหนดอกไปได้อยู่ไป เพียงเอวนี่ละ เจ๊เอวนี่นะ
เที่ยงแอว
ฮะ
ท่วมบ่ทั้งบ้านเจ้าท่วมบ่ บ่
ความร่วมได้วันเหนือ
มา
รอขับก่อน
ฮะ
น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม
น้ำท่วม จะเข้าบ้านกันบ่นี่เข้าได้บ่นี่ อะ สิเข้าบ้านได้กันบ่นี่
ย่างไป
อะ
เดินไปดูเดินไปดูอีก
หมดกันเลยพี่น้อง พายุมาบ้านป๊อบปี้แฟมิลี่เข้าบ่ได้แล้วเด้อนี่น้ำท่วมทาง
บ่เคียงแอลหุ่นป๊อบปี้แฟมิลี่ตอนนี้
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้จังสิเข้าบ้านได้หั่นฮะ เข้าได้บ่นี่ มันสิเหลือแต่ป๊อบปี้แหละตัวบัดนี้จังได๋สิเข้าบ้านได้เนี่ย เบิดเลย ถนนตัดขาด อุตส่าห์มาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งบางมื้อวานก่อนนี่ มามื้อนี้น้ำท่วมแล้ว เบิดเลย ฮะ จับอะไร
นี่ก็เดือนละหลาย
โอ้ โอ้ย น้ำท่วมเยอะเลยอ่ะพี่น้อง ว้ายกิ้งเกลือว้ายว้ายมันไม่ใช่มีแต่ไส้เดือนไอ้ยา ว้า โหเสียงน้ำดัง น่ากลัวจังเลย โอ้ยดูสิทางเข้าบ้านเนี่ย โอ้ย ถูกตัดขาดไปเลยเข้าแม่บ้านไม่ได้เลย ตายแล้ว
เอารถเขาไปไหนตัวน่ะ
ไม่ได้ตรงนู้นน่ะมันจะขามมาได้
บอก
ถ้าท่วมตรงนี้ต้องอีกไปตรงขามมาได้เลย ตรงไอ้เถียงนั่นตรงบ้านตาซิดน่ะขามมาได้ หมดสิทธิ์ โอ้น้ำมาแรงกว่าทุกครั้งเลย
ได้เดือนเยอะแยะเลย
ตายแล้ว
ไปต่อได้ไหมเนี่ย
ฮะ คุณพี่เดินดีๆนะตรงนู้นแหละจะไปไม่ได้จะ ถึงเอวหรือหน้าอกก็ไม่รู้น่ะ
นี่
จริงๆโอ้โห โอ้ยไปไม่ได้แล้วจะได้ถอยกลับแล้วนี่มันลึก
ไอ้ ถอยกลับไหม
โอ้ยลึกมากเลยอ่ะ โอ้ยกางเกงก็เปียกแล้วโอ้ยไปไม่ได้แล้วเนี่ยเลยต้องกลับแล้ว
ลึกมากเลยค่ะลึกมากเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่หลอดลูกแดง
โอ้ย
มาจับแขนน้องแน่ ไปเราลงไปเลยไม่ไหวอ่ะ
โอ้จะเดินถอยกลับก่อนเด้อน้ำมาแรงอะ โอ้ยไปไม่ได้ รถก็เข้าไม่ได้ โอ้ย ระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนี่ ไปไม่ได้แล้วเดินถอยกลับก่อน โอ้ย ข้าวกำลังออกรวงเสียหายหมดเลยอย่างนี้ โอ้ย น้ำแรงมากน้ำแรงมาก น้ำมาเยอะมากรอบนี้เยอะมาก นี่ไส้เดือนอยู่นี่เยอะเลยนี่มาทางนี้ไส้เดือนนี่ตรงนี้เป็นร้อย โอ้ย ตายมันไม่ได้มีแต่ไส้เดือนเด้อบัดนี้ โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมแรงมากเลย เก็บอีหยังล่ะ
เดือน
อีก็เดือนเอาไปเฮ็ดหยังน้ำมาปะนี่
ก็เดี๋ยวไปเรียก
โอ้เอาใส่เดือนไปเลี้ยง โอ้เขาทาตัวละเอาเก็บเอาตัวนี้หลาย
พอดีในบ้านเขา
ฮะ
ซื้อกระมังไว้อยู่ห่าง
โอ้ ใส่ละได้หลายย่างเบิ้งดูละโตใส่เดือน
คือข้านคุด
โว้ ได้จังหวะพอดีเลยตัวนี้น้ำท่วม ระวังอันงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่เด้อ
เลี้ยงว่า
เว้ย อุ้ยโอ้ยเหยียบกิ้งกือ ไม่เอาแล้ว เฮ้ยเหยียบกิ้งกือดังกุบเลย ยังดีนะเจ้าเอารถออกมาทัน <laughs> ผิดนิดเดียว เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ อย่าเอารถเข้าไปนะ <laughs> ใช่ละ ทางไหน รถเข้าไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> พี่น้องรถเข้าไม่ได้เลยค่ะ ป๊อบปี้แฟมิลี่จะขอหยุด คลิปนี้แค่นี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ